เอาละครับ จังหวะนี้ครับผมมาเล่นตุปะทะกับทัตซึมากิแล้วไปครับ1ที 65,000ทัตซึมากิตอบกลับมาทันที 45,000เบาๆอ่ะครับน้องๆต่อยกลับไปอีก 60,000 ก็มาดิครับ ทัดชอบดูถูกลุงใช่ไหม นี่แน่โดนไปอีก 96,000 แล้วก็ทัด ulti ใส่ลุงครับผมแต่ไม่เป็นผลครับผมกระดูกหักก็ไม่ติดต่อยกลับไปอีก 90,000 นี่ทัดจริงหรือเปล่านี่หรือว่าทัดปลอมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับผมโดนอีก 70,000 แต่ก็เหมือนกับมดกัดนะครับแล้วปาดหน้าอีก1ที 100,000 โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะนี่ไงต่อยไปอีกเอาดิเอาดิลุงรังแกได้แม้กระทั่งโลลิตัวน้อยๆจากนั้นต่อยไปอีก1หมัด 60,000 ไม่เข้าเลยฮะทำอะไรลุงไม่ได้หรอกเพราะลุงโหดมากเรียบร้อย ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับลุงอีกแล้วนะครับในช่องของลุงดินหรือว่า uncledin นะครับวันนี้ก็มีน้องๆขอมาเยอะเลยนะครับสำหรับ tanktop master นะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยก็ได้เลิกใช้กันไปแล้วนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังใช้อยู่นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับใน meta นี้นะเพราะว่าสามารถสร้างโล่ได้นะครับซึ่งโล่ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ tanktop master นะครับตอนนี้พลัง tanktop master ของลุงนะครับอยู่ที่ 1,180,000 นะครับมันอาจจะไม่ใช่แทงท็อปมาสเตอร์ที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็จะรีวิวว่ามันดียังไงแล้วก็ เหมาะสมในการอยู่ในทีมแบบไหนจะดีกว่านะครับแทงท็อปมาสเตอร์นะครับเป็นตัวละครสายต่อสู้นะครับเป็นฮีโร่นะครับจุดเด่นเลยก็คือเป็นการโจมตีเป็นแนวตั้งนะก็คือ2ตัวนะครับมันจะ ulti แล้วก็ชน2ตัวแล้วก็จะสร้างโล่ให้กับคนทั้งแถวนะครับในแถวเดียวกันเช่น ถ้าแทงท็อปอยู่ข้างหลังก็จะกางโล่3ตัวหลังถ้าแทงท็อปอยู่ด้านหน้าก็จะกางโล่3ตัวหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของแทงท็อปกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ แทงท็อปนะครับมีทั้งหมด3 skill นะครับบางคนอาจจะรู้แล้วล่ะนะครับแต่ขอเกริ่นๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับ skill แรกนะครับเรียกว่าหมัดหนักแทงท็อปนะครับ skill นี้นะครับเป็นการโจมตีต่อหมายรายเดียวนะครับโดยการจะวิ่งเข้าไปต่อย1ทีนะครับจะสร้างพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 120% damage นะครับและทำให้ตนน่ะได้รับ damage น้อยลงนะครับ 20% 1 รอบก็แสดงว่าถ้าแทงท็อปได้ต่อยธรรมดาเนี่ยจะทำให้ตัวเองอึดขึ้นนะครับก็คือรับ damage น้อยลงเนี่ย 20% นะครับโอเคต่อไปเป็น skill ulti นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์3ดาวแล้วนะครับเรียกว่าเลิศแทงท็อป โอบลัดนะครับตัวนี้เป็นการโจมตีต่อศัตรูทุกรายในแนวตั้งนะครับสร้าง damage ถึง 188% ของพลังโจมตีครับตัวนี้จะสร้าง 188 แล้วก็ 188 หลัง 188 หน้า 188 หลังนะครับและทำให้ตนเองแล้วก็เพื่อนในทีมแถวเดียวกันเนี่ยได้รับผลทนทานนะครับนั่นก็คือโล่นั่นเองซึ่งโล่เนี่ยจะดูดซับ damage มาจากค่า HP ของตนเอง 30% นะครับตัวนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็น HP ของแทงท็อปหรือ HP ของใครของมันใน 3 ตัวนั้นนะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะแต่ถ้าเป็นของแทงท็อปเนี่ยก็แสดงว่ายิ่งแทงท็อปเลือดมากขนาดไหนเนี่ยโล่ก็ยิ่งแข็งมากขนาดนั้นนะครับอันนี้ไม่มั่นใจลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับ skill ulti นะสุดท้ายเป็น skill passive นะครับเป็น passive 5ดาวแล้วนะครับเป็นยอดแทงท็อปจัสติสนะครับ ถ้าไม่บอกเป็นแทงท็อปนี่นึกว่าเป็น มูเมงไรเดอร์นะฮะ นะครับเป็นการสร้าง damage โบนัสต่อศัตรูเป็น 9% ของ HP สูงสุดครับผมและมีโอกาส 50% ครับ สร้าง damage โบนัสในจำนวนที่เท่ากันต่อศัตรูในแถวเดียวกันด้วยก็ประมาณว่าอันนี้ลุงเคยเจอมากับตัวนะครับก็คือมีตัวใกล้ตาย2ตัวอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะครับทีเนี้ยชนตัวตรงกลางเว้ยตึมตึม passive เนี่ยสามารถกระจาย damage ไปโดน splash นะครับไปโดนบนกับล่างได้มีโอกาส 50% อะไรประมาณนี้ทำให้ตายหมดเลยเว้ยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับยังไงก็ลองอัพ5ดาวกันดูก่อนแล้วแทงท็อปของคุณเนี่ยก็จะทำ damage ได้มากขึ้นหรือทำ damage ได้กระจายมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดกันหน่อยนะครับอันนี้ดู item เฉพาะของกันแล้ว item เฉพาะนะครับตอนนี้อัพเป็น3ดาวแล้วนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะเติมเงินคูณ2จนครบเลยนะอันเนี้ยจนครบจนได้กล่องแรกมานะครับก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าถามว่าหมดเยอะไหมก็หมดเยอะครับถ้าย้อนกลับไปได้คงไม่เติมนะครับสุดท้ายเป็นตาเฉพาะครับผมตอนนี้อัพ4ดาวนะจริงๆอัพ5ดาวได้นะครับแต่ดาวไม่พอนะครับ โอเคครับผมต่อไปเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นะครับเลือกใช้เป็นชุดสูทนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ความเร็วเยอะเลยใส่แค่กางเกงนะครับจริงๆอยากได้เป็นกางเกง HP HP เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแต่กำลังหาอยู่เนาะโดยที่พี่จะเน้นเป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อทำการเพิ่มเลือดให้มากที่สุดนะครับสำหรับ tanktop master เพราะว่าถ้า skill ulti เนี่ยมันเป็นกลางโล่ตาม HP ของแทงท็อปเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้โล่ตรงนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูพลังข้างในกันนิดนึงนะครับพลังข้างในประมาณนี้ครับพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 150,000 นะครับ HP อยู่ที่ 1,570,000 ความเร็วที่ 391 นะครับความเร็วถือว่าน้อยมากนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมคือเอามายืนจริงๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองเอา tanktop master นะครับไปลองลุยกันหน่อยดีกว่า นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเจอกับพี่นับบี้ก็ได้นะครับพี่นับบี้พลังเยอะนะครับจะได้เห็นภาพกันเนาะ โอเคครับผมเรามาดูเลือดแทงท็อปกันนิดนึงนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามได้เปิดก่อนสังเกตนะครับแทงท็อปค่อนข้างจะอึดมากเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นที่โดน damage ไปค่อนข้างแรง นะครับจังหวะนี้ผมจักรพรรดิเด็ก ulti มาครับปงปังปงปังปงปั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 งแถวหน้าน่าจะเกือบหายหมด นะครับแต่ก็ยังไม่หายนะครับจากนั้นครับผม ฝั่งเราใช้ ulti เลยครับผมโปะปะโปะปะประประเปียงโปะนะฮะสำหรับกาโร่ นะครับแล้วก็ตามด้วยฟูกิ ulti นะครับเพื่อทำให้กางโล่ให้กับทีมนะครับ combo ของทีมพี่จะประมาณนี้นะครับทีเนี้ยตัวที่3เนี่ยพี่ก็จะเลือกแล้วว่าจะเป็นแทงท็อปหรือเป็นโบรอสแต่ตานี้เรามารีวิวแทงท็อปมาสเตอร์เราก็จะเลือกเป็นแทงท็อปนะครับให้โบรอสตีธรรมดาไปแล้วจะติดกระหน่ำโอเคครับผมจากนั้นให้แทงท็อปมาสเตอร์นะครับ ulti เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะลอง ulti ไปที่ตรงกลางก็แล้วกันเดี๋ยวเราดู damage นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ขอคูณหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวมองไม่ทัน นะครับไปเลย ตึม ตึม อันนี้คือไม่ติดนะครับถ้าติดเนี่ยมีโอกาส splash ขึ้นบนกับล่างนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราตีตรงข้างล่างเนี่ยก็อาจจะ splash ขึ้นบนอะไรประมาณนี้นะครับมีโอกาสนะมีโอกาสนะครับเป็น skill passive ของแทงท็อปจากนั้นเราจะได้โล่3โล่ด้านหลังนะครับซึ่งโล่นี้แข็งมากเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูหน้ากากหวานเขานะครับแต่เขาไม่พลังงานแฮะไม่เป็นไรนะครับเนี่ยตอนนี้โล่ข้างหลังเราสุดแกร่งเลยนะบอกเลย3ตัวหลังนี้เราแทบไม่โดน damage เลยนะครับต่อให้เขาจะใช้ skill ulti อะไรก็แล้วแต่นะครับแทบไม่เข้าเลยไม่เชื่อเราลองดูปั๊บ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 เห็นสีเขียวไหมครับนั่นก็คือการบล็อก damage ของโล่เห็นไหมบล็อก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 เลยครับผมแหมบล็อกเป็นหมาเลยนะครับจากนั้นฟุกิ ulti ไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราให้ โบรอสเตะไปที่กาโร่ก็แล้วกันนะฮะเตะไปเลย ตำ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 หาย2นะครับแล้วให้แทงท็อป ulti ตรงกลางครับผมดูซิตอมิกจะตายไหมเปี้ยงเปี้ยง แหม damage ไม่ splash เลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ติดอีกแล้วจริงๆมันสามารถ splash ได้นะแม้แต่ skill ต่อยธรรมดาก็ splash ได้นะครับเคยเห็นละนะครับตอนนั้นน้องๆยังงงกันเลยเฮ้ยทำไม ulti แล้ว splash นะฮะก็เป็นผลจาก passive นะครับซึ่งตานี้ไม่เห็นนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมเนี่ยโล่ยังอยู่เลยนะครับโล่ยังอยู่เลยแล้วที่ชอบอย่างหนึ่งที่ใช้คู่ฟูกิวะ เดี๋ยวโล่แทงท็อปก็เหลือโล่แทงท็อปเกิดจาก ulti เสร็จแล้วโล่ฟูกิก็เกิดขึ้นได้โดยแบบไม่นัดหมายอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นการทำ combo ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโอเคครับผมจบไปแล้วผมสำหรับ turn แรกนะครับยังไม่ได้เห็นความสามารถสักเท่าไหร่แต่ก็เห็นว่ามันกางโล่ได้นานมากนะครับสำหรับแทงท็อปเนี่ยอาจจะเป็นตาม HP ของแทงท็อปก็ได้นะครับเพราะตัวอื่นก็ไม่ได้เลือดเยอะนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดวลกับสมาชิกกิลสักคนก็แล้วกัน ขอเป็นน้องนี่ RYUZ คนนี้ก็แล้วกันนะครับไปเลยครับผมลุย นะครับ โอเคครับผมฝั่งตรงข้ามใช้หน้ากากหวานเปิดก่อนเลยครับผมจังหวะนี้ต่อยไปที่โบลอสตำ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 โบลอสเกือบตายครับผมจังหวะนี้โบลอสฟื้น HP ขึ้นมาครับผมจากการฮิวของคอหน้ากากหวานเอ้ยไม่ใช่ของคอซอมบี้แมนนะครับจากนั้นให้การโร ulti ไปเลยครับผมปงปะปงปะประประเปียงโปะเปี้ยงเข้าไป1,350,000นะครับแล้วให้ฟุกิพายุนายกไปครับพายุนาย ก1,900,000ครับแต่ฝั่งตรงข้ามนะค่อนข้างถึกมากเลยทีเดียวฝั่งเขาพายุนายกกลับมาแค่1 ล้านครับผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับและการลดต่อยฟุกิไปอีก1ทีจังหวะนี้นะครับเราก็จะเอาโวรอสต่อยไปที่หน้ากากวางครับเบาๆเปี้ยงหายไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ให้แทงท็อปมาสเตอร์นะครับอันติดตรงกลางครับผมเพราะมีฟุกิยืนอยู่นะครับดูซิจะ splash ขึ้นบนหรือล่างหรือเปล่านะครับ3 2 1ลุยครับผมแทงท็อปโอบรัดปั๊บปั๊บโอบรัดครับผมนี่แต่ก็ไม่ splash นะครับทำไมมัน splash ยาก splash เย็นอะไรขนาดนี้นะฮะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับจังหวะเรายิงฟุกิทิ้งไปก่อนเลยนะฮะตอนนี้ครับจักรพรรดิเด็กอติมาปั๊บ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 ลุงตู้ของเราทำการป้องกันปกป้องลูกน้องเอาไว้นะฮะแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรมากครับผมจังหวะนี้โดน ulti มาครับเกือบตายครับผมกาโร่ของเราโดนไป3หมัดแล้วจังหวะนี้ลุงตู้เราโดนไปอีก1ทีแต่ไม่เป็นไรครับผมนะแล้วก็เราทำการเห็นมาแล้วครับผมท่าไม้ตายของราชาใต้ดินจังหวะนี้ลุงตุ๊กไปขึ้นสวรรค์เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยครับขนาดลุงตู้ที่แบบโอ้ตายยากตายเย็นก็ยังตายได้นะฮะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะฮะจังหวะนี้ครับผมฟูกิ ulti ครับผมต่อเนื่องเลยครับผม เห็นไหมครับโลด้านหลังนี่สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ใครที่กำลัง หาตัวแท้งอยู่นะครับแล้วมันใช้ได้อีกยาวเนี่ยพี่แนะนำเลยครับแทงท็อปมาสเตอร์นะครับ ปั้งปั้งเพราะอะไรเดี๋ยวพี่ไปบอกต่อจากนี้แหละว่าทำไมพี่ถึงแนะนำตัวนี้ใครมีด้วงใครมีแทงท็อปพี่ก็ยังแนะนำแทงท็อปนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ย สามารถหาชิ้นส่วนได้ง่ายนะน้องสองเลยก็คือแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันปั้นง่ายอะครับปั้นง่ายกว่าแท้งตัวอื่นเพราะว่ามันมีให้เราแลกเกือบทุกอาทิตย์นะครับแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยจะมีให้แลกอยู่ที่ลานประลองนะครับน้องๆแค่เข้าไปลานประลองนะครับแล้วก็เก็บ ไอเขาเรียกว่าอะไรเก็บตัวเนี้ยสีเทาๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เข้าลานประลองก่อนเก็บสีเทาตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาแลกที่ลานคานนะครับแลกได้อาทิตย์ละ10ชิ้นซึ่งบอกเลยว่าน้องๆปั้นได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับซึ่งไอแทงท็อปมาสเตอร์ของพี่เนี่ย ก็เกือบจะ7ดาวแล้วนะครับเนี่ยจะ7ดาวแล้วว่าอีก4ช่องเท่านั้นเองนะครับเนี่ยได้อีก2ช่องละก็เก็บอีกนิดนึงนะครับก็จะได้อีก2ช่องก็อีกประมาณ10อาทิตย์นะครับโดยประมาณ10อาทิตย์ก็ตกประมาณอีก2เดือนนิดๆแทงท็อปมาสเตอร์พี่ก็7ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว7ดาวเราค่อยมารีวิวกันใหม่ว่ามันได้อะไรเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์นะครับใครลองใช้แล้วลองปั้นแล้วก็มาคอมเมนต์บอกได้แต่ถ้าถามว่าพี่แทงท็อป พี่แทงท็อปเนี่ยเก่งไหมพี่ก็ยังบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันเก่งครับแล้วก็ไม่ได้กากมากนะครับและที่สำคัญคือมันปั้นง่ายนะครับถ้าน้องๆไม่ใช่คนเติมเยอะไม่ใช่คนเติมหนักไม่ใช่สายเติมจริงๆเนี่ยแท้งตัวเนี้ย ก็เหมาะแล้วก็น่าใช้มากๆสำหรับทีมน้องนะครับเพราะว่ามันหาเศษปั้นง่ายมากเนาะไม่งั้นเนี่ยน้องไปเล่นด้วยโอ้ยคาอยู่3ดาวคาอยู่4ดาวหลายเดือนกว่าจะเปิดได้หรือไปเล่นราชาทะเลโอ้ยคาอยู่3ดาว4ดาวกว่าจะเปิดได้นะครับสู้มาเล่นแทงท็อปดีกว่าครับให้มันสัก7ดาวไปเลย7ดาวนี่เก่งแน่นะครับแล้วก็มาอัพดาวม่วงอัพชุดอัพอุปกรณ์นะครับอัพนู่นอัพนี่นะครับและที่สำคัญคือแผ่นทักษะเนี่ยพี่ยังปลดล็อกแค่หน้า2เองนะพลังยังไป1,200,000แล้วนะครับแล้วยังไม่เต็มด้วยนะเนี่ยถ้าอัพเต็มก็น่าประมาณล้าน 3นะครับล้าน3ใส่แผ่นเดี๋ยวก็มาล้าน4นะครับแล้วไปอัพขั้นสูงก็มาล้าน5ล้าน6นะครับก็เป็นตัวที่โหดมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Tank Top Master นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบเจาะลึกนิดนึงนะครับใครที่กำลังหาทีมแล้วรู้สึกว่าทีมไม่อึดทีมไม่อึดเลยโดนเขาตีตายตายตายเนี่ยลองเอาแทงท็อปมาใช้ก็แล้วกันแล้วก็ถ้าไม่มีโล่เลยเนี่ยก็ลองเอาน้องเขาเนี่ยมาเปิดเป็นตัวแรกเลยนะครับดูซิว่ามันจะอึดขึ้นไหมถ้าไม่อึดขึ้นเนี่ยก็ต้องลองดูว่าเลือดของน้องเนี่ยน้อยไปหรือเปล่านะครับในทีมนะยังไงก็ค่อยๆมาเจาะลึกกันกันแล้วกันครับใครมีคำถามหรือใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่ต่อไปเป็นตัวอะไรฝากติดตามนะครับตัวนี้เนี่ยน้องเขาขอมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็เลยทำให้นะครับสำหรับ Tank Top Master นะครับยังไงก็ถ้าชื่นชอบกันถูกใจกันก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh.